ต่อจากคลิปที่แล้วค่ะทุกคน หลังจาก unbox เปิดกล่องซิลิโคนไปแล้ว วันนี้เราจะพาไปดูคุณหมอเอแก้หน้าอก Mentor XtraGel เจ็ดร้อยเก้าสิบcc กันค่ะ มีลูกค้าหลาย ๆ คนสอบถามเข้ามานะคะ ว่า Mentor รุ่น XtraGel นี้ต่างจากรุ่นเดิมยังไง ซิลิโคนรุ่นนี้มีเนื้อเจลที่เต็มขึ้นมากกว่าเดิมถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ซึ่งจะช่วยลดการเกิดคลื่นริ้วขอบได้ดีกว่ารุ่นเก่าค่ะ เปรียบเทียบให้เห็นกันชัด ๆ ไปเลยค่ะ เคสนี้เลือกเสริมซิลิโคนแบบเทคนิคกรวย เพื่อลดการสัมผัสซิลิโคนและป้องกันการเกิดผังผืดค่ะ แอบมองคุณหมอยัดซิลิโคนทันกันไหมคะทุกคน คุณหมอเอยัดเร็วมากๆเลยค่ะ สำหรับเคสนี้หน้าอกก่อนแก้มีปัญหาผังผืดค่อนข้างแข็งมากๆเลย หลังยัดซิลิโคนหน้าอกก็จะตุ้มๆทรงสวยแบบนี้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการเย็บปิดแผลแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ Mentor XtraGel เจ็ดร้อยเก้าสิบcc เคสนี้ก่อนแก้หน้าอกของลูกค้ามีผังผืด แล้วก็ค่อนข้างแข็งมากๆเลยค่ะ หลังจากที่คุณหมอเลาะตัวผังผืดออกไปแล้ว หน้าอกก็จะนิ่มเป็นธรรมชาติ แล้วก็ยืดหยุ่นประมาณนี้เลยค่ะ ทรงสวยถูกใจลูกค้าแน่นอนค่ะ